สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับ PB CACTUS Channel วันนี้นะคะปาก็จะมาอัปเดตนะคะ แมมคามิเนบุดดาที่เราปาดยอดไปเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าตอนนี้ที่เราวางไว้คือวางไว้แบบยังไม่ได้ปลูกนะคะ ว่าไปอัปเดตดูว่ารากเขาออกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว รากออกยาวไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รากออกขนาดนี้พร้อมที่เราจะนำไปปลูกหรือยัง หรือถ้ารากยังไม่ออกเรานำไปปลูกได้เลยไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่า จากภาพนะคะ ก็คือจะเห็นว่าที่ปาตัดแล้ววางไว้นะคะ หัวที่ส้มๆที่ปาทาก็คือมันจะลักษณะคล้ายๆปูนแดงนะคะ ปาทาไว้เพื่อให้แผลมันแห้งนะคะ แล้วก็หน่อที่ตัดไว้ก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ วางไว้ตรงรูอย่างเงี้ยค่ะ รูกระถางแล้วก็วางไว้ วางไว้เฉยๆนะคะ ยังไม่ทำอะไร สถานที่ไว้ก็โรงเรือนนะคะ แดดทั้งวันสแลนห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มดูกันนะคะว่าอันไหนออกหน่อออกราก เอ้ยไม่ใช่ออกหน่อ ยังไม่ออกหน่อหรอกเนาะ อันไหนออกรากแล้วยังไงบ้างนะคะ อ่า อ่ะ หยิบขึ้นมาอันแรกนะคะ อันนี้ สังเกตว่ารากเขาเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะลองซูมให้ดูนะคะ นี่ รากเขาเริ่มออกแล้วนะคะ รากออกประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายเขาไปปลูกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงเขาใส่ถาดไว้นะคะ เดี๋ยวป้าจะเกริ่นนิดนึงนะคะ เวลาที่เราจะเอาน้องสังเกตรากเขานะคะ รากเขาจะขึ้นมาแล้วแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะเอาเขาไปเลี้ยงเพื่อปลูกนะคะ เราอย่าวางแบบนี้ในถาดนะคะ ให้เราหงายไว้ เพราะว่ารากเขาจะได้ไม่หักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารากออกแล้วกี่หน่อค่ะ นี่นะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ที่ปาคัดมาตรงนี้คือหน่อที่ให้รากเยอะมันก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูทีละตัวนะคะ อันนี้คือคามิเน่บุดดาค่ะ ที่ให้รากเยอะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวปาซูมให้ดูค่ะ อ่า ประมาณนี้นะ รากออกมาประมาณสองอาทิตย์นะคะ วางคว่ำไว้เฉยๆ รดน้ำหลังจากตัดแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็มันก็ได้ประมาณนี้เนาะเอ่อ ส่วนหน่อตัวสีสีใหม่นะคะ ของปลาที่ปลาชำไว้นะคะ ปลาสังเกตรากเขาเยอะกว่าบุตรดามากเลยอะค่ะ นี่นะคะ รากเยอะกว่าบุตรดามาก อันนี้ก็ออกแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกันนะคะ หลายคนถามว่ามีแบบที่ยังไม่ออกรากเลยไหม ก็มีเหมือนกันนะคะ นี่ อย่างนี้ก็คือยังไม่ออกรากเลย เอ่อ ไม่ออกรากประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ที่ไม่ออกราก แล้วก็มีตายด้วยนะคะ มีหน่อหนึ่งที่เหี่ยวไปนะคะ เขาเดทปลายกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวบีให้ดูนะคะ อันนี้คือเขาเดทเลยนะคะ ก็อย่างที่ปาเคยบอกไปทุกครั้งว่าเวลาเราจะทำนะคะ มันจะมีทั้งผู้ที่รอดชีวิตนะคะ เอาไปปลูกได้ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะคะ มันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกเขากันนะคะ ว่าเรามีวิธีการปลูกเขายังไงค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีการปลูกนะคะ เราจะย้ำกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจากการปาดปาดกอนะคะ ปาดยอดคามิเน่นะคะ เพื่อเราคามิเน่บุดดา เพื่อเราจะเพิ่มจำนวน แล้วก็ทำให้เขามีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อปาดยอดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ในกระบวนการที่หน่อที่เราปาดส่วนหัวไป มันออกรากแล้วเราจะไปปลูกยังไงนะคะหลังคลิปนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงส่วนฐานเขาด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูวัฒนาการส่วนฐานกันนะคะว่าเอ่อเป็นยังไงเอ่อมันผ่านไปสองอาทิตย์แล้วมีหน่อผุดหรือยังหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการปลูกก่อนนะคะ อุปกรณ์และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่งก็คือกระถางนะคะ ในที่นี้ปาจะใช้กระถางขนาด สองจุดห้า นิ้วนะคะ ซึ่งเราลองเตะดูนะคะว่ามันจะค่อนข้างพอดีกับหน่อที่เราตัดมานะคะ เพื่อให้เขาไม่ได้อมความชื้นเกินไปนะคะ ในการปลูกนะคะ แล้วก็สองนะคะ ดินญี่ปุ่นค่ะ ดินญี่ปุ่นหรือใครมีหินใช้หินก็ได้ ดินญี่ปุ่นเบอร์ไหนก็ได้นะ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ได้หมดเลย เพราะว่าอันเนี้ยมีคน inbox มาถามเยอะมากว่าคุณปาใช้เบอร์อะไร ปาใช้เบอร์อะไรก็ได้ที่มันมีนะคะ ได้หมดค่ะ แล้วก็ดินนะคะดินอันนี้นะคะ ปาจะเป็นดินสูตรของที่ร้านนะคะ อาจจะ เอ่อ จะพูดว่าไงเดีย อันนี้จริงๆอ่ะดินอ่ะใช้ดินอะไรก็ได้ แล้วแต่ทุกคนทุกบ้านจะหาได้ แต่ในที่นี้ปาจะใช้ดินของที่ร้านที่ปาผสมเอง สูตรที่ขายปกติ แต่ว่าจะใส่ตัวเพอร์ไลท์เพิ่มนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันมีความโปร่งมากขึ้น เพราะว่าหน่อเราบางอันเขายังไม่มีรากอะเนาะมันก็เลยต้องให้เวลาเรารดน้ำแล้วน้ำมันระบายไปเร็วหน่อยนะคะ ตัวนี้เนื่องจากกระถางมันรูเล็กนะ ปาอาจจะไม่ใช้หินโรยนะคะ เอ้ยอาจจะไม่ใช้หินรองก้นนะคะ ในนี้จะไม่ใช้หินรองก้นจะใส่ดินไปเลยนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ ตักดินใส่นะคะ เกือบเต็มนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เคาะๆนิดนึงเขาก็จะยุบลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาหน่อนะคะ เอานี้ดีกว่ามีรากแล้ว นี่นะคะ หน่อที่มีรากแล้วค่อยๆวางลงไปเบาๆนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ จับให้เขาอยู่กึ่งกลาง แล้วก็โรยดินญี่ปุ่นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเสร็จหนึ่งอันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไปดูกันเรื่อยๆเนอะว่าปลูกเนี่ยเราจะเป็นยังไงค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง นี่สวยงามนะคะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ปาก็จะนำไปไว้รวมกับต้นไม้ต้นอื่นในโรงเรือนปกตินะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้รดน้ำเขานะคะ เราจะปล่อยไว้สัก สี่ห้า วันแล้วเราค่อยรดน้ำเขานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ การปลูกหน่อคามิเน่ที่ออกรากแล้วนะคะ ก็จากตัวที่ออกรากแล้ว หรือตัวที่เพิ่งเริ่มออกรากนิดนึง เราก็ปลูกได้เลยนะคะ ปลูกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครจะรอให้เขาออกรากยาวๆ เราค่อยปลูกก็ได้เหมือนกันค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูส่วนฐานกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูส่วนฐานกันนะคะ ตอนนี้ข้างนอกฝนตกนะคะ อาจจะมีเสียงไม่พึงใจนิดนึงนะคะ อ่า ส่วนฐานเท่าที่ปาดูนะคะ ยังไม่มีวี่แววของการที่เขาจะงอกขึ้นมานะคะ ส่วนฐานที่ปาตัดไม่มีต้นไหนเน่านะคะ รอดทุกต้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าปารดน้ำน้อยด้วยนะคะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมารดน้ำไปน่าจะแค่ครั้งเดียวค่ะ เดี๋ยวหน่อเขาจะออกมาตามรูหนามประมาณนี้นะคะ ถ้าหน่อเขาออกเมื่อไหร่ปาจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับ PB CACTUS Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ